The shrine, stranger.
อย่าขยับออกไปจากมหา วิหารแห่งนี้ซะเจ้าคนแปลกหน้าแกไม่รู้หรอกว่าแกกำลังทำอะไร
You don't know what you're doing. Just put the egg down slowly and lay flat on the ground.
อยู่ วางไข่ ลงช้าๆแล้วทิ้ง ไว้บนพื้น
You'll hurt far too many people if you follow through with whatever you're planning.
แกจะ ทำร้ายผู้คน มากมายหากแกคิดจะ ทำตามแผนที่แกวางเอาไว้ ฉันไม่ฟัง ใส่เข้าไปเลยแล้วกัน
No!
No ไม่
No!
แกทำมันลงไป
You fool!
เจ้าโง่เอ้ย
You've doomed us all!
แกจะทำให้พวกเราตายกันหมด เฮ้ย มาแล้ว ไอ้เจ้าบ้านี่ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วในช่อง story to z ซึ่งจากครั้งที่แล้วเราไปตามล่าหาอาวุธมาครบหมดแล้ว แต่ว่าตอนนี้เรายังมีไข่อยู่แค่ฟองเดียวเองสำหรับวันนี้เราจะมาตามหาไข่อีกสองฟองที่เหลือกัน เอาละถ้าพร้อมกันแล้ว เราไปตามหากันเลย let's go อ๋อ บ้านหลังนี้ ไอตอนนั้นมาไม่ได้เข้า อ๋อประตูล็อก ไม่มี ไม่มาต้อนรับแขกเลย อ๋อ อยู่บนนี้นี่เอง
I- I'm sure Eugene told you all about me, so I need not introduce myself.
โอ้ ฉันมั่นใจ ว่าเออแกน บอกคุณเรื่องฉันแล้ว ฉันคงไม่จำเป็นต้องแนะนำตัวนะ
Uh, n- name's Greg, by the way.
เอาเถอะ ฉันชื่อว่าแกรก คุณอาจจะยังไม่รู้ เกี่ยวกับวอร์เรน
In case you haven't heard already, Warren, the mine boss, is keeping three monster eggs locked away.
เจ้าของเหมือง เก็บไข่ทั้งสามใบไว้ในเหมืองที่ล็อก กุญแจไว้ เราไม่แน่ใจทำไมเขาถึงปกป้องไข่ ถ้ามันฟักออกมาแล้วก็มันต้องออกมาเป็นสัตว์ประหลาดเหมือนกับชาวแน่นอน
<laughs> We're unsure why he wants to protect the eggs.
เพื่อไม่ให้เป็นแบบนั้น
If they hatch, they would surely turn into monstrous creatures like Charles.
เราต้องการให้คุณ ขโมย ไข่ทั้งสามใบ และและใช้ไข่ล่อชาวออกมา เพื่อจัดการมันซะมีไข่ใบหนึ่งอยู่ใน
To prevent this, we, we need you to steal all three and, and use them to bait Charles.
เหมืองทางเหนือและนี่คือกุญแจเปิดทางเข้า เดี๋ยวก่อน ลุงมีจดหมายเหรอขออ่านหน่อยนะ ฉันต้องรีบเขียนทฤษฎีนี้ออกมาก่อนที่วอร์เรนจะพบว่าฉันรู้แผนการของเขา ทฤษฎีของฉันคือนายวอร์เรน วอลลอทรีพยายามฟักไข่และเพิ่มจำนวนเจ้าตัวแปดขาสร้างกองทัพเพื่อวัตถุประสงค์ที่ใครก็เดาออก เขาเจอไข่ทั้งรังในระหว่างที่ขจัดซากถ้ำที่ถล่มลงมา เรายังรู้อีกด้วยว่ามันแข็งราวกับเพชรและไม่อาจถูกทำลายได้ คนงานเหมืองใช้เวลาหลายเดือนเพื่อเอาปริซึมบนวิหารดูดพลังออกจากไข่ทุกใบ แต่ก่อนที่จะทำลายไข่สามใบสุดท้ายได้ ไอ้แก่วอร์เรนก็มาห้ามเสียก่อน วอร์เรนคงรู้ว่าเจ้าพวกนี้ทรงพลังมากแค่ไหน และแทนที่เขาจะปกป้องพวกเราจากพวกมัน เขากลับต้องการใช้มันเพื่อยึดครองโลก โอ้โห แผนการแล้วมันควบคุมได้ไหมเนี่ย เฮ้ย นี่ไงถ้ำ เจอแล้ว เจอแล้ว เจอทางเข้าแล้ว น่าจะอยู่ข้างในนี้แหละ ใครอยู่ไหน โอ้โห ทำไมทางมาพวกนี้นี่ มันถึงเป็นแบบนี้หมดเนี่ย เฮ้ย นี่นี่ ห้องเหมือนไข่ใบแรก อย่างน้อยๆ อะไรอะ อ๋อ ตรงนี้ไง ไข่เจอแล้ว ไข่ใบที่สอง ต่อไปก็ let's go to ไข่ใบที่สาม
The Archivist,
เจ้าของพิพิธภัณฑ์เปี่ยมด้วยบารมีอันรุ่งโรจน์
in all your radiant glory.
พาวไว้ใจให้ผมเก็บกุญแจเปิดเหมืองแห่งหนึ่งที่มีไข่
Paul entrusted me with a key to one of the mines containing an egg, but before I give it to you,
อยู่ แต่ก่อนที่ผมจะให้ กุญแจกับคุณ ผมจำเป็นต้องเตือน คุณบางอย่าง
I have to warn you about something.
มีวิหารโบราณตั้งอยู่บนเกาะแห่งนี้ ซึ่งมีรูปร่างเ ป็นพีระมิด
There's an ancient shrine on the island, a pyramid of sorts, with a curious prism located at the top.
ที่มีปริซึมลึกลับอยู่ด้าน บน ปริซึมนั้นน่าจะถูกออกแบบมาเพื่อวัตถุประสงค์เพียงอย่างเดียวก็คือทำลายไข่ของสัตว์ประหลาด
The prism seems to have been designed for one purpose,
มีช่องสามช่อง สลักอยู่ใน
to destroy monster eggs.
ปริซึม ซึ่งพอดีกับไข่อย่างเหมาะ เจาะ
Three slots are carved into the prism,
เมื่อ บรรจุไข่จน
which perfectly fit the eggs.
เต็ม มันจะปล่อยลำแสงพลังงานขนาดใหญ่ออกมา
When fully loaded,
พวกกบฏ หวังว่าเหตุการณ์
a massive beam of energy is emitted,
นี้จะล่อชาวมายังศึกตัดสิน
seemingly drawn from the eggs themselves.
ในในขณะที่มันเข้ามาปกป้องไข่ ทีนี้เรื่องที่ต้องเตือนคุณก็คือ ชาวมีความสามารถในการดูดซับพลังงานจากการระเบิด เพื่อทำให้ตัวเองแข็งแกร่งและบ้า
The mutineers hope this event will lure Charles to a mortal fight as he comes in defense of the eggs.
คลั่งยิ่งกว่าเดิม เราเคย เห็นมันมาแล้วครั้งหนึ่ง และรอบนี้มันอาจจะกลายเป็นตัวอันตรายกว่าเดิม ยังไงก็ตามผมไม่ควร คัดค้านแม้ว่ามันจะอันตราย
Now for the real warning.
เอานี่กุญแจเมือง
Charles has the ability to absorb energy from the burst,
เมื่อคุณได้ไขทั้งหมดมากับกุญแจเข้าสู่วิหาร
strengthening and enraging him.
เราก็จะเปิดฉากนรกแห่งนี้ได้ โอเค
We saw it once before,
เตรียม พร้อมไว้นะ เดี๋ยวพ่อคนนี้
and he may become even more dangerous this time.
จะ ล่อมันออกมา เอง เอาละที่อยู่ของไข่ใบที่สาม Go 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 to ไข่ใบที่สามจะได้แล้ว ได้จะถึงเวลาตัดสินโชคชะตาครั้งนี้แล้ว เอาไม่สนใจแล้ว ขอลงไปเลย
Better hope you're fed!
นี่ไงยิงไม่โดน ยิงไม่โดน หลบทัน หลบเก่ง
You're in the wrong place, my friend!
เฮ้ยใคร ใครสีแดง
You better run!
สีแดงฉาน เอาเฮ้ย ทางตัน ทางตัน โอ้ย ทางตัน ขึ้น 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 โอ้โห ดีนะมาเจอทางขึ้นพอดี
Who's he?
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนดิ
Get him out of here!
เดี๋ยวก่อน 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 ทำไมขึ้นมาเจอโชคร้ายอย่าง นี้เนี่ยเจอสองตัวเลย
Blast him!
โอ้ย โชคร้าย ดูเหมือนว่าจะต้องไปทำบุญสักหน่อยแล้ว ถ้าจะให้โชคร้ายให้สุดๆก็คือ ไอตัวรถไฟขบวนแมงมุมนั่นออกมา โอ้ ไม่มีใครอยู่บ้านเลยเหรอเนี่ย หายไปไหนกันหมด อยู่ชั้นสองหรือเปล่า อ้าว ไม่มี เฮ้ย อยู่นั่นไง เจอแล้ว เจอแล้ว โอ้ มาอยู่นี่นี่เองเหรอ
You're the archivist my father told me about.
คุณคือเจ้าของพิพิธภัณฑ์ที่พ่อพูดถึงนี่
Although, I'm
ผมรู้สึกผิดหวังที่พ่อเลือกอยู่บนแผ่นดินใหญ่ แทนที่จะกลับมาพร้อมกับคุณ
Not to say that your help isn't appreciated,
เราขอบคุณมากที่ คุณมาช่วย
but we could have used his aid as well.
แต่เราก็อยากให้เขามาช่วยเหมือนกัน
If you haven't already heard from the others,
เพื่อจะยังไม่มีใคร เล่าให้คุณฟังเจ้าของเมืองวอลเลน
the mine boss Warren is protecting dangerous monster eggs that could lead to catastrophe.
กำลังปกป้องไข่ สัตว์ประหลาดที่เรา ที่จะพาเราไปสู่หายนะ แผนการหลักของ เราก็คือการเรียกชาวออกมาและสู้
While our main plan is to summon Charles into a duel and fight him to the death,
กับมันจนตัวตาย
we've devised a perfect trap as a precaution that may help defeat him.
แต่เราจะวาง กับดักที่ยอด เยี่ยมไว้เป็นแผนสำรองเพื่อช่วยให้คุณสังหารมันได้ ช่วยติดตั้งระเบิดควบคุมระยะไกลพวกนี้ที่เสาค้ำแต่ละเสาของสะพานไม้ตรงโน้นทีสิ แล้วกลับมาหาฉันที่นี่นะ โอ้ ไปติดตั้งระเบิดเห รอ
Go attach these remote explosives to each of the support pillars under the wood bridge out there.
ไม่มีปัญหา หรอก โอ้ยแต่ว่า ไอ้หมอนี่ถ้ามันรู้ว่าเราทำให้พ่อมันตายนี่มันจะโกรธแค้นเราหรือเปล่าเนี่ย
Then meet me back here.
เออ นี่เหรอ แล้วก็ตรงนี้หรือเปล่า น่าจะมีหลายเสาเลย นี่นี่นี่ อ๋อ ตรงนี้ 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 เหลืออีกหนึ่งอัน น่าจะฝั่งนี้ ไอ้ตรงนี้ก็น่าจะใช่ นี่นี่นี่ เอาละ ฉันติดตั้งให้เสร็จแล้ว นั่นเป็นสะพานที่สูงที่สุดและเปราะบางที่สุดบนเกาะนี้ ถ้าชาวข้ามมาเราจะเป่ามันให้กระเด็นขึ้นบนฟ้าไปเลย ผมจะคอยเตรียมพร้อมจุดระเบิดนะแต่คุณต้อง
That's the tallest and weakest bridge on the island.
เป็นคนเรียกมันมา และต่อสู้กับมัน
So if Charles ever crosses it, we can blow him sky high.
เอาล่ะ รับนี่ไปสิ นี่คือกุญแจเปิดวิหาร เมื่อคุณคิดว่าเตรียมตัวพร้อมแล้วก็บุกเข้าไป และเข้าต่อสู้ในศึกครั้งยิ่งใหญ่นี้ได้เลย
I'll be on standby to detonate the charges, but it's still up to you to summon and fight him.
เอาละดูเหมือนว่าจะเหลือเวลาอยู่อีกนิดนึง ดังนั้นเราก็ควรจะไปจัดการมัน แต่ก่อนอื่นมันมาบุกเราก่อน เดี๋ยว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 อย่ามาบุกก่อนดิ อย่ามาบุกก่อน อย่ามาบุกก่อน เปลืองเศษเหล็กนะ อันนี้นี่ต้องค่อยๆเผาไป ค่อยๆเผาไป เผาไป เผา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 สลับมิสไซล์ไม่ได้เปลืองเศษเหล็ก เอาเอาเข้ามาได้เหรอ เข้ามาได้เหรอ เอาหนีก่อน โอ้โห อุตส่าห์จะไปยันศึกสุดท้าย แต่ต้องมาเจอมันก่อน status เหลือความเร็วกับเกราะที่ยังไม่เต็ม ไม่เป็นไร แค่นี้ก็สู้ไหว เอาละ ในที่สุดเราก็มาถึงที่หมายแล้ว จากนี้เราจะมาปิดฉากตำนานไอ้เจ้าแมงมุมรถไฟกัน เฮ้ย มีบันไดขึ้นเป็นมหาวิหารเลย เอาละ ในนี้ กุญแจปลดออกง่ายมาก อ๋อ นี่สินะ พีระมิดที่มันว่าที่จะต้องเอาไข่ฝังเข้าไป เอาละ ก่อนอื่นขอเอาสีเขียวเข้าไปก่อนแล้วกัน แล้วก็ตามด้วยสีน้ำเงิน ปุ๊บ แล้วก็สีแดงเป็นสีสุดท้าย
Step away from the shrine, stranger.
อ่า เฮ้ยอย่าขยับ ออกไปจากมหา วิหารแห่งนี้ซะเจ้าคนแปลกหน้า
You don't know what you're doing.
แกไม่รู้หรอกว่าแกกำลังทำอะไร
Just put the egg down slowly and lay flat on the ground.
อยู่ วางไข่ ลงช้าๆแล้วทิ้ง ไว้บนพื้น
You'll hurt far too many people if you follow through with whatever you're planning.
แกจะ ทำร้ายผู้คน มากมายหากแกคิดจะ ทำตามแผนที่แกวางเอาไว้ ฉันไม่ฟัง ใส่เข้าไปเลยแล้วกัน
No!
No ไม่
No!
แกทำมันลงไป
You fool!
เจ้าโง่เอ้ย
You've doomed us all!
แกจะทำให้พวกเราตายกันหมด เฮ้ย มาแล้ว ไอ้เจ้าบ้านี่ โอ้ย มันลงมาปกป้องใคร โอ้โห เป็นสายฟ้าเลย ทำยังไงดี ทำยังไง เฮ้ย ดูเหมือนพลังมันจะเพิ่มขึ้น โอ้ย น่าเกลียด น่ากลัว น่าเกลียด น่ากลัว ต้องรีบวิ่ง วิ่ง โอ้ย ช่วยด้วย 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 รถไฟอยู่ไหน โอ้ย อะไรอ่ะ โอ้โห มันกินอย่างนี้เลยเหรอ ชิบหายแล้ว ทำไงต่อ รถไฟข้าอยู่ไหน รถไฟ รถไฟ เฮ้ย อยู่นี่เอง เดินนะ โอ้ย โอ้ย ยิงไฟ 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 สโลว์ไป โอ้ยซ้าย ไฟ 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 สโลว์ ไฟ ไฟ slow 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 โอ้ย slow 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 ไป slow ไป ขอ slow มาอีกหน่อย missile เอาเฮ้ย มัน warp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  โอ้ยอะไรอ่ะ มันเป็นอะไรโอ้ยหายหาย โอ้ยอยู่นั่นอยู่นั่นโอ้ย เดี๋ยวก่อน หายไปไหน โอ้ยอยู่นั่นอยู่นั่น โอ้ย โอ้ยโอ้ย รถรถจะพังรถจะพัง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ขอ slow อีกขอ slow อีกหน่อยขอ slow อีกหน่อย โอเคซ่อมรถซ่อมรถซ่อมรถ slow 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 ซ้าย เอาเป็นอะไรอีกเนี่ย เฮ้ยหายไปอีกแล้ว ไฟไฟไฟ เดี๋ยวก่อนที่มัน missile ไป ไฟมาไฟมาไฟมา ไฟมาไฟมาไฟมา อุ้ย เป็นอะไรเนี่ย ตามมาอีกแล้ว ขอขอขอพ่นไฟใส่พ่นไฟพ่นไฟแล้วก็ missile เดี๋ยว โอ้ยหายไปไหนอะ ขอไฟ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 มาไฟมา โอ้ยไม่อยากโดนมันทุบเลยเดี๋ยวรถพัง เอาหาย หายหายวับหายวับไปกับตา ต้องเผาให้ตายพวกนี้ ต้องเผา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  เผา เผาไปก่อนเผาไปก่อน เดี๋ยวกันนะ ขอเผาไปอีกหน่อยขอเผาไปอีกหน่อย โอ้ยซ่อมรถซ่อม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 เอาหาย หายหายหาย เผาเผาเผา สายปิด เอา เอาเดี๋ยวก่อนเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นออกไปออกไปไหนไม่ได้ออกไปไหนไม่ได้อุ้ยถึง ถึงสะพานแล้วเหรอนี่ไงโดนระเบิดไป โอ้ยไอ้เจ้าลูกชายบ้านนั่นก็เก่งดีเหมือนกันนี่นะจับจังหวะพอดีเลย ฮือหาย ตกลงไปหน้าแทงเลย หน้าแหกเขาเรียกว่าหน้าแหกแบบนี้ หรือว่าเจอแหกหน้ามากกว่าเนี่ย เอาจบแล้วอะสิแบบนี้ ภารกิจพิชิตแมง แมงมุมรถไฟหรือว่าเรียกรถไฟแมงมุม รถไฟขบวนแมงมุม อ่าเรียกแบบนี้ดีกว่ารถไฟขบวนแมงมุม ชื่อให้เอามันออกดีๆหน่อย โอ้ยแต่เกมนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะเนี่ย เอ๊ะ มันคืออะไรอะ วิบวับวิบวับกระสือหรือยังไงอะ ไม่สิ มันสีแดง รูปร่างคล้ายกับไข่แมงมุมตัวนั้นเลย เอาขยับได้ด้วย ใช่จริงๆด้วย ยังเหลือไข่อยู่อีกหนึ่งฟอง มันน่าจะอยู่ในถ้ำนะไข่ฟองนี้ ต้องมีภาคสองตอนแน่เลยเพื่อมากำจัดไข่ฟองนี้ เฮ้ย อะไรอะวิวับวิวับหิ่งห้อยเหรอ ไม่ใช่ นี่มันไข่ไอ้เจ้าแมงมุมนั่น อยู่เต็มถ้ำเลย โอ้โห ถ้าทำภาคสองมานี่ ไม่มีแมงมุมเป็นร้อยตัว วิ่งตามขบวนรถไฟเลยเนี่ย อือหือ เห็นแล้วสยอง เกาะนี้อยู่ไม่ได้แล้ว เอาละครับ เป็นไงบ้างครับกับเกม Choo-Choo Charles ถ้าหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ และถ้าไม่อยากพลาดชมคลิปใหม่ๆของเราอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ แต่เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกสำหรับตอนจัดการไอ้เจ้าชาวตัวนี้ให้ก็แล้วกันนะครับ บ๊ายบาย